ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าใจเป็นคนใจฮ้อน เป็นคน เขาเรียกว่าใจสั่น ให้ใจยาวๆไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างฟังปู่ไว้แล้วมื้อนี้ ตัดสิ่งที่มันใจลนลาน ใจร้อนออกไป เอาใจเย็นๆเข้าสู่ คือจั่งน้ำ คันใจเย็นก็อยู่ได้ดน คันน้ำเย็นปลามันก็อาศัยอยู่ได้ดน คันตัวเองใจฮ้อน บ่มีผู้ใดอยู่ใกล้ ความฮ้อนมันทำให้แตกแยกซื่อๆ บ่พอ ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังเผาผลาญไปฮอดคนอื่นนำ อันนี้สำหรับตัวเอง ปู่เห็นว่าเกิดวันอาทิตย์ ปู่ก็เลยเตือนไว้ เข้าใจยัง
จ้ะ
ฮ้อนบ่ตัวเอง ผู้ใดบอกว่าเข้าหูนี่
กระสูนจ้ะ
แม่นผู้ชายนี่กูจะฝ่ามือฟาดมึง กูก็บ่ยอมมึงคือกันล่ะ
แม่นของปู่อะ
นี่แหละเขาเรียกว่าปู่ก็ถึงบอกว่า ให้ใจหนักๆ ใจแน่นๆ คันปู่ทักปู่ท้วงไปแล้ว กูจะเอาน้ำขุ่นไว้ใน กูต้องเอาน้ำใสไว้นอก เพื่อที่จะเอาน้ำใสมาวิเคราะห์กลั่นกรองซะก่อนว่า กูจะไปทางนี้มันถูกต้องบ่ ไปจั่งใดก็แล้วแต่ เขาเรียกว่าใจวัดใจ โบราณเขาจั่งค่อยบอกว่า หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์ใจเจ้าของ ปู่ก็อยากให้เอากาลเวลาพิสูจน์ใจตัวเองไป ถ้าตัวเองใจหนักแน่น เฮ็ดอิหยังทำอิหยังก็สำเร็จ แค่คันใจคอลอแคแล ไปอยู่ไสก็บ่ได้ลูก ทุกสิ่งทุกอย่างต้องการอยากได้มาลัยล้นคอคือเขา เฮาก็ต้องพยายามนุ่มนวล การเว้าการจา การยิ้ม พ้อหน้าผู้ใดก็แล้วแต่ ยิ้มซะก่อนจั่งค่อยเว้า บ่แม่นจะหน้าบึ้งตึงไปหาคนนั้นคนนี้ เขาเรียกว่า นั่นเขาเรียกว่ามันเป็นเสนียดแต่แก่ตัวเอง มันบ่เป็นเสน่ห์แก่ตัวเอง มื้อนี้ปู่ก็จะเสริมดวง เปิดดวง ทุกสิ่งทุกอย่างให้ตามศาสตร์และศิลป์ที่บรมครูพ่อปู่เบื้องบนเพิ่นให้ ลูกหลานทุกคนต้องการอยากจะหาอยู่หากิน ด้วยสุ้มด้วยเสียงด้วยการร้อง เพราะว่าสายของปู่นี่มันสายศิลปะการแสดง สายร้องสายลำ อยู่นี่เขาเรียกว่า เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ อันนี้มีหมด เพราะว่าเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ต้องการอยากให้ลูกให้หลาน บ่ว่าจะเป็นองค์พระพิฆเนศ มีหมดทุกองค์ แล้วก็หลายพระองค์นำกันที่จะต้องอัญเชิญมาเพื่อที่จะให้ศาสตร์และศิลป์การแสดงของลูกของหลาน ให้คนฮักคนหุ้มคนหอม ให้คนนิยมสมพร อยู่นี่มีหมดมีครบหมด ฉะนั้นแล้วยังบ่พอ ปู่ก็ยังอัญเชิญ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกต้องการอยากได้เพื่อที่จะเข้ามาเสริมเติมเสน่ห์ให้กับลูกกับหลานทุกคน รับของปู่ไปแล้วปู่ก็เลยต้องการอยากให้ใจเย็นๆบ่แม่นใจคือนุ่นเด้ คันนุ่นนี่ปลิวไปไสก็ไปได้ คันใจหนักแน่น คำว่าหิน ทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาบ่ดีเฮาจั่งค่อยย้ายจั่งซี้ เขาเรียกว่าหนักแน่นให้มันวิเคราะห์ตัวเองซะก่อน แต่ว่าปู่ก็ฟังเสียงแล้ว ฟังเสียงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็ใช้ได้ ปู่ก็เลยถามคำแรกขึ้นมาว่า อยากเป็นเจ้าเป็นนายหรืออยากเป็นนักร้อง เพราะว่าปู่เห็นภาษาที่ตัวเองสื่อออกมา มันจะเป็นทางข้าราชการ ถ้าเป็นครูเขาก็เรียกว่าเป็นครู ภาษาที่พวกเองอยู่นี่แหละ ภาษาประเทศไทยนี่แหละ เรียนเก่งบ่เรียนภาษาไทย
พอไปได้อยู่จ้ะ พอเข้าใจในวิชานั้นอยู่
คันทางนี้ปู่ก็ว่ามันใช้ได้ เพราะว่าสายนักร้อง สายนักร้องตัวเอง ไปได้บ่ ปู่ก็ว่ามันก็ไปได้ไกล คันเป็นคือจั่งปู่บอก เป็นคือจั่งปู่เว้าว่าให้ใจหนักแน่นคือหิน ผู้ใดสิเว้าอันใดก็แล้วแต่ ตัวเองมันสิหุนหันพลันแล่นไว ปู่ก็เลยต้องดักไว้ซะก่อน
คนเกิดวันอาทิตย์มันเป็นจั่งซั้น
คนฮ้อน
คนเกิดวันอาทิตย์นี่ฮ้อนหมด
ผู้พ่อกับแม่ว่าจั่งใดแน่
นี่ทางนี้เป็นผู้พ่อครับ ทางนี้เป็นผู้แม่
ว่าจั่งใดนี่หมายความจั่งใดครับ
ปู่ก็ว่าหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเอามาเฮ็ดมาทำมาสร้าง ปู่ก็จะบอกว่าพร้อมใจนำลูกบ่ พร้อมฮบตบมือนำลูกบ่ ที่ปู่จะเดินทางนี้มากับอ้ายผู้ใหญ่บ้านนี่ เขาเอามาเฮ็ดเอามาสร้างมาแปลง สิให้เขาขายเสียงเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวบ่
อันนี้ก็ตามที่เห็นว่าน้องก็มีความสามารถด้านนี้
นี่แล้ว นะครับ ปู่ก็ต้องถามว่าจั่งซี้ซะก่อน
ที่พ่อแม่เห็นก็สนับสนุนก่อนล่ะครับ
เป็นจั่งใดก็สนับสนุนก่อนว่าติ
แม่นครับ จั่งใดก็ขึ้นชื่อว่าได้มาแล้วครับ ได้ก้าวขาย่างแล้วบ่ถอยหลังครับ
นั่นล่ะ คำที่ปู่อยากถามก็คือหมายถึงว่า ฟังปู่ไว้โลด แล้วคันมาอยู่แล้ว บัดทีนี้ก็ไปหาผู้นั้นผู้นี้ ฟังผู้นั้นผู้นี้เว้าว่า ไปอันนั้นไปอันนี้ เดี๋ยวนี้มีการดึงกันหลายเนาะ วงการ
วงการครับ
ดึงกันหลาย
ครับ
ปู่ก็เลยต้องเว้าไว้ก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าหากว่าเราบ่แม่นหลักปักเลน ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะเป็นผู้นำได้ สำหรับการเป็นนักร้องขายเสียง ผู้พ่อผู้แม่ ถ้าเป็นหอยตามคาด ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดี คือลูกมักทางนี้ เอาพ่อกับแม่ก็มักทางนี้
อันนี้คือความเป็นพ่อเป็นแม่นี่ คันตั้งแล้วครับ บ่เอียงเอียงครับ คันว่าไปคือไป
นั่นแหละ
ครับ คันว่าอยู่คืออยู่ ครับ เอาให้สุดเลย เฮ็ดหยังก็ได้ครับ บ่มีคำว่าไปฮอดแล้วก็สิใส่เกียร์ถอย บ่มีครับ ต้องคันไปแล้วก็คือต้องให้สุดอย่างเดียว
นี่แหละ ครับ สิ่งที่ปู่อยากถามต่อหน้า มื้อนี้หลายสิ่งหลายอย่างเทพไทยเทวา เพิ่นลงมารับคำเป็นสักขีพยานในการเว้าการจา และก็อีกอย่างหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาพร้อมใจกันแบบนี้ ผู้เห็นผู้หนึ่งมา ลูกอยากมา บ่บอกพ่อบอกแม่อยู่ทางบ้าน พ่อแม่อยู่ทางบ้านบ่พร้อม จั่งซี้ก็บ่ได้
ครับ
ถ้าทุกคนพร้อมใจกันว่า เอา ลุย
ครับ
คันหัวหน้า คันผู้สนับสนุนเขากล้าเฮ็ดให้ปานนี้ เฮาก็อาศัยทางนี้ล่ะหากิน
ครับ
เป็นหยังปู่จั่งค่อยบอกว่าจั่งซี้ ถ้าพวกเจ้ายอมเปิดโอกาสให้ลูก เปิดหนทางศิลปิน เปิดหนทางโชคลาภวาสนาศักดิ์และศิลป์ทางด้านศิลปิน ปู่ก็ว่าพวกเจ้าก็สิเป็นอีกสายหนึ่งที่ปู่จะดึงดวงชะตาขึ้นมาซอยให้พวกเจ้าได้เดินสายนี้อย่างราบรื่น บ่มีขวากหนาม บ่มีอิหยังที่จะมาติดมือติดตีน เหยียบไปทางใดมีตั้งแต่เหยียบ คือจั่งเหยียบพรมนี่ก็ได้ ถ้าพวกเจ้าต้องการแบบนั้น ลูกเต้าเหล่าหลานที่มาหา ก็ขอให้พร้อมฮบตบมือกัน บ่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่ คันลูกพร้อม พ่อแม่บ่พร้อม คันพ่อแม่พร้อม ลูกขัดขืนใจมา มันเป็นการดึงกัน เส้นวาสนาของเฮามันจ้องกัน ปะ ลูก พ่อสิพาเดินทางนี้ ผู้ลูกกับป้าพ่อ ลูกจะประคับประคองครอบครัวด้วยการขายเสียง แบบนี้ปู่ถึงจะพอใจ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง การเฮ็ดการทำครั้งนี้ปู่ก็ว่ามันดีอยู่ เพียงตั้งแต่ว่าตัดออกนิดนึง ก็คือจั่งปู่บอกครั้งแรก ตัดใจคอลอแคแลออก อย่าใจฮ้อน อย่าใจลนลาน เข้าใจยัง
จ้ะ